สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ นี่อะไรเนาะนะคะ มาส่งเสื้อผ้าไปแอนรีบวิ่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ก็รอทางเจ้าภาพอยู่นะคะ ยังมาไม่ถึงนะคะ แต่มี FC มา เดินทางมาแก้บนด้วยนางรำ3ท่านนะคะ ตอนนี้กำลัง เขียนคำขออยู่นะคะ FC เดินทางมาเองนะคะ ขอพรด้วยนางรำ3ท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้นะคะ มีอะไรมาส่งล่ะคะ
โล่ YouTube มาแล
โอ้โห ดี้ใจจังเลย
ว
ของเราเมื่อไหร่จะถึงเนาะ
เดี๋ยวหลบเอามีดหลบก่อน
เออเอาลงก่อน
หลบหลบหลบ
โอ้โหดีใจดีใจดีใจ
มาดูมาดูมาดูมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ดีใจแอนก็ใกล้แล้วนี่ แอนมาที่หลังไม่ได้นะแต่แอนแสงไกลแสนไกล
เอาโอ้แกะยากมากเลยพี่น้องแกะยากมาก
ดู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 
เออ โอ้โห
มาดูกันมาดูกัน
มาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้แม่คำใสตาตื่นมาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
โอ้โหลุ้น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 
อ๋อ เขาก็
ดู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 
เรียกอะไรนอกจากกล่องจะหนาแน่นแล้วเขาก็จะมีตัวฟองน้ำนะบุกมาอย่างดีนะ
เออ
กันแตก
อืม
โอ้
โอ
มี
โอ้มีหนังสือรอง้รับด้วย
จดหมายน้อยมาถึงด้วย
อยากดูอยากดู
อยากดูอยากดูโอ้ยดีใจ
คุณขวัญตานะคะ
มีจดหมายน้อยนะฮะมา
ดีใจ
จดหมายน้อยถึงเสือพาไปด้วย
ถึงด้วยนะฮะ เขาทำเป็นภาษาไทยให้เลยนะฮะ
เหรอ
ว้าว
ถ้าเมื่อก่อนนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เออเราอ่านไม่ได้เนาะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เขาก็ทำเป็นภาษาไทย
ว้
อ่านให้ดูหน่อ
ให้เลย
า
ย
เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยไง
ว
ค่ะ
อืม
อ่านให้ดูหน่อยค่ะ
นะครับผมก็บอกว่า คุณ
เฮ้ย
คุณอะไร
มันตลกอ่ะเพราะว่าเขาแปลจากอังกฤษเป็นไทยใช่ไหม
อ่า
เออเออเออ
นะ คุณจ๋า
อ๋อ
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น เดียอะไรเงี้ยพอแปลเป็นภาษาไทยก็คุณจ๋า
เออ คุณจ๋า
คุณจ๋าผู้ติดตาม
อืม
นะฮะจำคนแรกของคุณได้ไหมนะฮะ
อืม
อืม
จำผู้ติดตามคนที่100ได้ไหมจำผู้ติดตามคนที่ 1,000 ได้ไหมนะฮะ
เออเออ
คุณต้องจำได้แน่ๆและคุณก็ต้องนะจำผู้ติดตามนะคนที่ 100,000 ได้ชัวร์นะ
อืม
แฟนๆอาจพบช่องของคุณขณะค้นหาใน YouTube นะรู้จักผ่านเพื่อนผ่านวิดีโอนะที่แนะนำไม่ว่าจะเป็นการพบช่องทางไหนอย่างไรผู้ชมก็ยังอยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นเพราะตัวคุณเองนะและก็ชุมชนที่คุณสร้างขึ้นเราภูมิใจนะในความสำเร็จของคุณอันน่าประทับใจของนี้ที่มีผู้ติดตามครบ
อืม อืม
100,000 นะครับ คนด้วย Silver Creator Award นะยินดีด้วยนะ เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายต้องนะแชร์กับชุมชนตืดๆยาวนานนะครับก็อยากจะขอให้คุณสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะสร้างชุมชนให้เติบโตไปเรื่อยๆเราดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณเมื่อมีผู้ติดตามครบ1
อืม อืม โอ้โห
ล้านคน
โอ้โห
โอ้ ยังมี100,000แล้วก็ยังมี 1 ล้านอีก
นะฮะ
ใช
เนาะ
นะเป็นลาย่เซ็นจากคุณนิวโมฮันนะฮะ YouTube CEO
โอ
โอ
อ๋อเปลี่ยนคน้แล้วนะฮะ เมื่อก่อนเป็นคุณซู
้
ใช
ซาน
อ๋อ่ไม่น่าถึงได้ยินเสือ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เป็นคุณนิ
คุณนิวเนาะเปลี่ยน
คุณนิว
วโมฮัน
นิวโมฮันนะคะ
นิวโมฮัน
บาทคุณ
บา
เดี๋ยวเรามาดูด้านใน
นิว
ส
นะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
โอ
โอ้้
โหสวยมาก
โอ้ ไหนไหนไหนดูด้านในหน่อย
ยอดเลย
สวยมากมีอะไรอีก
แล้วก็มีการ์ด
มีการ์ด
โอ้มีการ์ด
มอบให้
โอ้มี
โอ
นะฮะ
การ์ด
้
โอ
เมื่อไหร่เราจะมีวันนี้เนาะเบ้คำใส
้ โอ้
โอ้ยเบะแก่แล้วไม่ฝัน
โอ้โหสวยมาก สวยมาก
แกก็สู้ไปนี่แหละ
ว้าว
คือไม่รู้ว่า
โอ
โอ้โห
้
เมื่อก่อนหน้าตามันเป็นยังไง เพราะว่าจำของ
โอ้โหสวยมากเลย
เพื่อนๆที่เคยได้ไม่ได้แล้ว
เออนะ
มัน ไม่เหมือนกันไหม
โอ้ขอบคุณบริษัท YouTube นะ
นะในนี้เขาก็ จะมีเขียนว่า
นี่นะประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ
นะ presented
ยินดีกับเสือพาไปด้วยนะคะ
to เสือพาไปนะฮะ
นะโอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ
โอ้ยดีใจกับเสือนะ
ดีใจด้วยเด้อเสือ
ข้างหลังก็จะมีที่แขวนให้ด้วย
เออ
อ๋อ
อืม
ครับผม
ดีใจกับเสือพา
เอาไปโชว์ไปโชว์
ดีใจกับเสือนะ
ไปนะทุกคนเนาะ
ไปโชว์เออยิ้มหวาน
เสืออวยพรให้แม่ดาหน่อย
เอ
เลย
สิให้แม่ดา
ขอให้ทุกช่อง
อ
เออ
ที่กำลังใกล้ถึงไวๆ
มีความสามารถไหม
ค่ะ ขอจับมือหน่อยขอจับมือประสบผลสำเร็จหน่อย
เออเขาบอกว่าต้องจับด้วยนะ ต้องจับด้วย
เออจับจับ
ให้จับให้
เออ
จับ
จับให้จับ
เร็ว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 
จับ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 ด้วยนะสา
ให้จับให้จับให้จับ
เออต้องจับต้องจับ
ธุขอให้แม่ดาได้มีวันนี้ด้วย
โอ
ให้จับให้จับให้
เถิ
้
จับให้จับให้จับ
ด
โหย
จับด้วยเสือพาไปเสือพา
โอ้
จับให้
ย
ไปนะ
แน่นๆ จับให้แน่นๆเราจะได้มีวันนี้นะคะเนาะโอ
เออ เออเออ้
ย
โอเคนะฮะสำหรับ
อันนั้น
ขอบคุณนะคะ
คลิปนี้นะฮะ
พอดี FC มา FC
ดีใจกับเสือมากๆ
ขอบคุณ
มาเองอันนั้น
เลยนะคะที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ
FC นะฮะทั่วโลกด้วยนะครับ
อันนั้นรำสามคนก่อน
นะฮะที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณ
เพิ่นรำสามคนก่อน
เอานาฬิกาเจ้าคือสวยแท้
นะฮะเจ้าของเรื่องราวนะฮะที่
หืม
ได้มาจากไหน
ให้พวกเราได้มาถ่ายทำนั้นก็คือป้านะครับผม
อ๋อ FC ให้มา
เหรอ
ขอบคุณนะครับ
FC คือคนไหน
ก็ FC เรานี่แหละ FC ลุงป้านี่แหละ นี่นะคะ
ให้ เฟื่องฟูสมปรารถนา
เราลูกหลานองค์ปู่นะคะ
พรใด
ทุกคนจะต้อง
ล้นเลิ
ประสบผลสำเร็จนะคะ
ศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
ที่มาอยู่กับองค์ปู่นะคะทำช่อง YouTube นะคะ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา
ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ
กราบไหว้ ขอพร
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ นางรำสามท่านนะคะ เจ้าภาพมาเองนะคะ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาดคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
ดีใจกับเสือมากๆนะคะเนาะ ได้โล่แล้วนะคะหลายๆท่านนะคะที่ได้รับโล่แล้วนะคะ
เฝ้า คอ งดอกสำคัญ ทานเอ
เนาะหลายๆท่านที่ได้รับโล่แล้วนะคะประสบผลสำเร็จ
๋ย เจ้าเอ๋ย
นะคะ เขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าเรียนก็ได้รับใบ
โอ้ยน้อมีนางลำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา
ถ้าเรียนก็ได้รับใบปริญญาแล้วนะคะเนาะ
คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เดี๋ยวปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ดาขึ้นไปปิดวาล์วน้ำก่อนมัน
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
ชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋
ปิดวาล์วน้ำเปลี่ยนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ย
สวัสดีค่ะ